บ้านมีใครอยู่บ้างครับ
ก็พ่อแม่แล้วก็พี่สาวเขา
สามคนเนาะพ่อแม่พี่สาว อันนี้คนมาฝากคุณแม่บอกคุณพ่อด้วย แล้วบอกพี่สาวด้วยว่าทุกคนต้องอยู่ฝ่ายเดียวกับหมอ โอเคไหมครับ จะมีวันที่น้องจะรู้สึกว่ารำคาญในช่วงเนี้ยในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรกจะรำคาญไม่ไหว พูดไม่ชัดกินข้าวไม่ค่อยได้ทำไมถึงต้องใส่ด้วยอะไรด้วยอาจจะมี แต่ว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่จำนน
ค่ะ คอยตามเขา
แล้วก็เข้าข้างแล้วแบบว่า ไม่เป็นไรลูกถอดก็ได้วันนี้คือจบเลย
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าคุณแม่ดุแบบว่าต้องใส่ต้องใส่ขยันแต่คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องไปบอกใครสมมตินะ มันจะ ตกเราจะไปต่อยาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายสุดต่อให้มาที่เนี่ยแล้วหมอมีการย้ำน้องก็จะไม่ใส่เพราะน้องรู้ว่าเดี๋ยวฉันไปหาคุณพ่อ หรือไปหาคุณแม่ใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเขาจะอนุญาตให้ฉันไม่ใส่ก็ได้เนาะอยากจะฝากเรื่องนี้หน่อย
ได้
ว่าให้อยู่ทีมเดียวกัน ในเชิงภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า good cop ตำรวจที่ดีกับตำรวจไม่ดี ทุกคนต้องเป็นตำรวจไม่ดีเหมือนกับหมอ <laughs> โอเคไหมครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งกลายเป็นคนที่ดีปุ๊บก็เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเนาะก็ช่วยกันหน่อยหนึ่ง
ได้ ค่ะ ค่ะ